เริ่มเลยนะครับ
น่าจะเอาเอิงมาด้วยนะ
ทราบทราบข่าวเรื่องอาการป่วย อ่าค่ะ กับอาการป่วยของอาเอกอะค่ะ จริงๆนานแค่ไหนยังไงแล้วอะคะ
นานแล้วค่ะ ก็ ก็ป่วยมาพักใหญ่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่ อย่างที่ทุกคนอาจจะไม่ได้ทราบมาก่อน ก็เพราะว่าเป็นความประสงค์ของทางคุณพ่อที่ ที่ เอ่อ ไม่อยากให้แบบทุกคนเป็นห่วงอะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็จริง ๆ แล้วอย่างที่เห็นก็คือจะเป็นคนแข็งแรงมาก ๆ เงี้ยค่ะ เราก็คิดว่าเดี๋ยวพอรักษาแล้วก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม แข็งแรงเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้บอกใครในช่วงแรก
ค่ะพี่ขวัญมีโอกาสได้ไปเยี่ยมท่านบ่อยแค่ไหนยังไง
แรก ๆ ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ คือเป็นช่วงที่แบบไม่ได้เป็นอะไรเยอะด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าแบบ คือคุณพ่อ คือ คือ คือทุกครั้งอะค่ะที่คุณ ที่ ที่คุณพ่อไป คือช่วงหลังอะจะร่วมงานกับคุณพ่อบ่อยมากค่ะ ทุกครั้งที่ไปที่กอง อย่างเงี้ย คุณพ่อจะแบบหกสูง คุณพ่อจะแบบ คือแข็งแรงมาก ๆ อะ ใน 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 ในอายุประมาณเนี้ย เราก็คิดว่าเขา เขา เดี๋ยวเขาก็หาย แต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะว่าเป็นอะไรกันแน่ แบบเนี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ไป แล้วก็ติดช่วงโควิด พอเริ่มอาการเยอะขึ้นก็เลย ก็เลยเริ่มแบบต้องไปดูแล้วแหละว่าเป็นยังไง
อืม อย่างตอนที่อาการเยอะขึ้นมันมีอะไรบ่งบอกอะครับถึงต้องไปเช็ค
ก็มีค่ะ ช เอ่อ อาการเยอะขึ้นก็จากที่เรา จาก จากที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าแบบ ก็มีอาการป่วยนิด ๆ หน่อย ๆ อะนะคะ ก็เริ่มเหมือนกับว่า อืม ช้าลง เริ่มแบบเหมือนกับไม่ได้ ไม่ได้เดินเหินได้สะดวกเหมือนเดิม อย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มแบบว่า
อันนี้ตั้งแต่ช่วงไหนอะครับ
ก็ช่วงพักใหญ่แล้วค่ะ
อืม
ประมาณปี
ประมาณอะไรนะคะ
ปีที่แล้ว
ประมาณ
มีนาปีที่แล้วเปล่ะครับ
อือ ปี ประมาณน่าจะช่วงปีที่แล้วน่า
ตอนถ่ายไม่อายสะอื้นป่ะ
ไม่ ตอนถ่ายแม่อายมันหลายปีแล้วนะ
อ่า
ก็ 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 ก็น่า น่าจะพักหนึ่งอะค่ะ พักใหญ่ แต่ว่าจำเวลาแน่นอนไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เป็นโควิดด้วยอะค่ะเหมือน
ติดสถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะ มันก็เลยเหมือนกลายเป็นว่าแบบ ก็ยิ่งไม่อยากบอกใครให้เขามาเยี่ยม แล้วเราก็กลัวเรื่องติดเชื้ออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็
ครับ
ทาง เอ่อ อย่างพี่เดือนที่เขาดูแล อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบด้วย
พระสมบัติเมธานีมาด้วย
ประสงค์ความประสงค์เริ่มต้นของคุณพ่อเองแล้วก็เรื่องคเรื่องเรื่องโควิดด้วย
แล้วก็หลายท่านนะครับสื่อ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะ
ขอความกรุณานะครับด้วยอีกสักครู่
ยิ่งไม่ได้บอกใครใหญ่เลยค่ะ แต่ก็ทีเนี้ยญาติก็จะเริ่ม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงนาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านจิตรพัฒน์ไกรฤกษ์เป็นผู้เชิญ
มาเยี่ยม ทยอยมาทยอยมาเยอะขึ้นแต่ทุกคนก็ยัง คิดว่าคุณพ่อต้องหายค่ะ
พวงมาลาหลวงใน
จนเร็ว ๆ นี้ก็ยังคิดว่าคุณพ่อต้องหาย
พระบาทสมเด็จ
อื ในวันที่อาเอก
กำลังใจ
พระเจ้าอยู่หัว
ทราบว่าตัวเองป่วยอาเอก
กำลังใจท่านเป็น
ใน
เป็นยังไง
ยังไงบ้าง
สมเด็จ
บ้างครับ
กำลังใจดีตลอดค่ะ
พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
คือคุณพ่อเป็นคน
กรม
กำลังคือแข็ง
รัชนีพันปีหลวง
คือคือต้องบอกว่าคุณพ่อเป็นคนแข็งแรงทั้งร่างกายนะคะแล้วก็จิตใจ
ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
แล้วก็
ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
กำลังใจดีตลอดค่ะแม้กระทั่ง แม้กระทั่งวินาทีเมื่อวานที่แบบเป็นวินาทีสุดท้าย
สยามบรมราชกุมารีนะครับ
ก็ไปแบบ ไปแบบกำลังใจดีค่ะไปแบบว่า
พวงมาลาหลวงในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราช
ไปแบบยิ้ม ไปแบบกำลังใจดีตลอด
พี่พี่ขวัญได้ไปอยู่ณเวลานั้นด้วยไหมคะตอนนั้น
กุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
ยังไงนะคะ
ได้ไปอยู่ณเวลากับคุณพ่อ
นะครับ แล้วก็พวงมาลาหลวงในสมเด็จ
เอ่อในวินาทีสุดท้าย
ใช่ค่ะ
พระเจ้าลูกเธอเจ้า
ในเมื่อวานนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟ้าพัชรกิติยาภา
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือท่าน
ก็
นเรนทิราเทพยวดี
ค่อยๆหลับไปหรือว่ายังไงคะ
มัน
ยัง
กรม
เกิดเหตุการณ์อะไร
ไงนะคะ
หลวงราชสารินีสิริพัฒน์
ขึ้นนะครับ
ก็คือ
มหาวัชรราชธิดา
จากปกติอะค่ะ ที่
พวงมาลาหลวงในสมเด็จ
ทุกครั้งที่ไป ความดันคุณพ่อก็จะ
พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
เราก็จะเห็นว่าอยู่ประมาณแบบร้อยสี่สิบ ร้อย
ขัตติยราช
สามสิบ คือก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยค่ะ
นารีรัตนราชกัญญานะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือความดันตก
แล้วก็ใน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าสิริพันธร
ประมาณ ตอนที่เราเข้าไปอะค่ะประมาณ เจ็ดสิบ คือรู้เลยว่า
รัศมี
มัน
และในบรมวงศานุวงศ์นะครับ
ลดกว่าเดิมเยอะค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกเลยว่าแบบเหมือนกับพยายาม
โปรดจากทุกๆพระองค์ และในการนี้
พยายามปั๊ม พยายามช่วยแต่ว่าไม่ขึ้น
ข้าพเจ้าในการเจ้าสมทวี
แล้วก็วินาทีที่เข้าไปจับมือคุณพ่อค่ะ ทุกครั้งที่เข้าไปจับมือคุณพ่อจะอุ่น
กรมหมื่น พระองค์ท่านก็จะโปรดให้มี
แต่เมื่อวานอะ มือคุณพ่อเย็น
ผู้เชิญนะพวงมาลา
เราก็พยายามบีบอะค่ะให้
พวงมาลาหลวงนะครับ
ให้เหมือนมืออุ่นขึ้นแต่เราก็รู้สึกว่าแบบใจเสียเพราะว่าปกติอะมืออุ่น
นี้คือ พระมหาสมบัติที่สุด พระ กระหม่อม
แต่เมื่อวานอะมือเย็น
ในพระ
ก็ทุกคนก็แบบพยายามเหมือนกับว่า
หีบหลวงนะครับมาทรงสิทธิปรากฏเป็นพระมหากรุณา
เอาใจช่วยอะค่ะแต่ก็ แต่ก็รู้สึกว่าแบบเออ ก็ คุณพ่อก็เหมือนกับว่าสู้มาเยอะแล้วอะ แล้วก็คุณหมอก็ยังบอกเลยค่ะว่า จริงๆแล้วเหมือนกับถ้าความดันตกนานขนาดเนี้ย แต่ร่างกายคุณพ่อคือแข็งแรงมาก ก็เลยเราไม่ได้ถอดเครื่องนะคะ ก็คือคุณพ่อยังแบบยังอยู่ ยัง ยังเหมือนกับว่าอยู่ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแบบค่อยๆ
ก็ สัมภาษณ์เสร็จแล้วค่อยคุย ต่อ
ก็คืออยู่ได้นาน ตอนแรกคุณหมอเหมือนประมาณว่าแบบนึกว่า นึกว่าจะเสียก่อน เมื่อวานอะนะคะ หมายถึงเสียก่อนเวลา เวลาที่ในความเป็นจริง แต่คุณพ่อก็ยังคง
อืม
หายใจได้อยู่
อืมระหว่างที่เราจับมือคุณพ่อเราได้มีคุยอะไรคุณพ่อไหมครับ
ก็ ก็จริงๆก็พูด ก็พูดตลอดอะค่ะ อ๋อ พูดจนเหมือนประมาณว่าแบบ ก็ถ้าคุณพ่อไม่ไหวจริงๆเงี้ย ก็ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรค่ะ ทุกคนก็ช่วยกันพูดว่าแบบ เราเคารพไม่ว่าพ่อจะอยู่หรือพ่อจะไป พ่อก็อยู่ในใจเราเนาะ เราก็ไม่อยากให้เขาห่วงอะไร ถ้าเขา ถ้าเขาจะไป ถ้าเขาทรมาน เราก็ไม่อยากให้เขาทรมาน คือสิ่งที่พยายามทำ ที่ทุกคนพยายามทำก็คือว่าให้เขาไม่ทรมานค่ะ แม้กระทั่งอยู่ อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อะค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ ให้ ให้ไม่เจ็บปวดไม่ทรมาน เพราะฉะนั้นคุณพ่อจะไม่เคยแบบโอ๊ยปวดหรืออะไรเงี้ย เขาจะนิ่งสงบ เปิดแบบธรรมะเนี่ย เขาก็เปิดบทสวดไปด้วย เขาก็จะไม่ ไม่เคยอยู่ในอาการแบบเจ็บอะค่ะ
แสดงแสดงว่าตลอดระยะเวลาที่เข้ารับเข้ารักษาตัวล่าสุดคุณพ่อคือสู้มาโดยตลอด
สู้ค่ะหน้าตาสดใสตลอดค่ะทุกทุกครั้งที่ไป ทุกครั้งที่ไป ก่อนหน้าเนี้ยเพิ่งมีอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยค่ะที่หน้าตาแบบว่าซูบลง แต่ทุกครั้งคือหน้าตาสดใสเหมือนพวกเราปกตินี้เลยค่ะเพียงแต่ว่าแบบ อาจจะคือร่างแรงเยอะมากเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะเออมีความเจ็บป่วยในร่างกายแต่หน้าตา แรงพละกำลังทุกอย่างแบบแข็งแรงกว่าก่อนด้วยซ้ำ จนกระทั่งแบบอาทิตย์สัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยค่ะที่เริ่มเหมือนกับว่าแบบซูบลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็แบบ แต่ก็สู้ก็เราเห็นจากสัญญาณชีพจรต่างๆว่า สู้สุดๆค่ะ
คือตลอดระยะเวลาก็ยังสื่อสารได้
รับรู้ค่ะแต่ว่าก็จะมีบางช่วงที่เหมือนกับคือบางทีคุณหมอก็จะให้เหมือนแบบว่า ครึ่งหลับครึ่งตื่นอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าคุณพ่อจะจะแสดงออกให้เราเห็นแม้กระทั่งในตอนครึ่งหลับครึ่งตื่นอะว่าอ่ารับรู้นะอาจจะแบบบางทีตื่นมาจำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าแต่ว่าแบบไม่มีช่วงที่ไม่รับรู้อะค่ะ ก็จะรับรู้
อาโยเองได้มีโอกาสไปเยี่ยมไหมคะ
อาโยไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่าอาโยทำงานถ่ายละครเกือบทุกวันเลย อย่างที่บอกพอน้องๆนักข่าวก็ พยายามถามอาโยอาโยก็บอกว่าอาโย ให้อาโยเป็นคนตอบไม่ได้เพราะอาโยเป็นคนไม่ได้ดูแล เพราะงั้นอาโยจะไม่ทราบรายละเอียด ถ้าอาโยตอบไปโดยที่ไม่รู้จริงอ่ะมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะอาโยก็ได้แต่แบบโอเคก็รับทราบแต่แหละแต่ว่าถ้าจะถามว่าอาโยรู้รายละเอียดอะไรไหมอาโยก็รู้พอๆกับน้องนักข่าว อืมอาโยก็ไม่สามารถตอบได้
แต่เห็นบอกว่าทีแรกเอ่อนัดกับคุณยายชันไว้ว่าจะไปรับเพื่อจะมาเยี่ยมใช่ไหมคะ
ใช่ จะจะไปรับเพื่อมาอยู่ที่บ้าน เพื่อที่เวลาไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลจะได้ใกล้ขึ้น
อืม
ไม่ไม่งั้นอยู่ต้องอยุธยาแล้วกว่าจะมาเนี่ย ก็นัดแล้วว่าเอ่อ จะจะไปรับตอนเช้าของของอีกวันหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่า จะต้องไปไป ทำ ซี พี อาร์ ที่ตึกแกรมมี่ก่อน แล้วก็เสร็จแล้วก็จะตีรถไปรับ ก็ไม่ ไม่ไม่ทันถึงวันนั้นซะก่อนก็เสียไปตอนตอนบ่ายก็ก็เลยโทรถาม พอคุณป้ารู้เรื่องก็โทรถาม อยากจะมาเลยไหมเขาบอกอยากมาเลยก็เลยตีรถไปรับ
เมื่อวาน
ใช่อ่ะมืดแล้วอ่ะมืดแล้วถนนมืดมืด อืมก็ตีรถไปรับ รับรับมาที่อยู่ที่บ้านเลย
เมื่อกี้เห็นอโยเป็นห่วงคุณยายชันมาก
ใช่
ท่านท่านสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเพราะว่าพี่ชั้นน่ะ เป็นผู้หญิงคนเดียว เป็นผู้หญิงคนเดียวในพี่น้องใช่ไหมคะ แล้วก็รับรู้สูญเสียมาตลอดเลยจากคุณพ่อ แม่ พี่ชายอันนี้มาน้องชายอีกแล้วพี่ฉันรับรู้ทุกคนหมดเลยก็ แล้วก็เพิ่งผ่าหัวใจไปเมื่อไม่นาน
อืม
ใช่ค่ะเขาผ่าตัดหัวใจ ก็เป็นห่วงกลัวจะเป็นเป็นลมเป็นแล้งกลัวจะไม่ไหวนี่มานี่ก็ต้องคอยถามตลอดเวลาว่าไหวไหมโอเคไหมไหวไหมวินาทีที่เขาแบกโลงเข้ามาแกก็แบบ
อืม อืม
จะแย่ก็ต้องคอยแบบไหวไหมไหวไหมต้องเตรียมยายาที่แบบต้องใส่ลิ้นเนี่ยต้องเอาหยิบให้ได้ง่ายๆแล้วก็
อืม
ตอนที่เอ่อ เอาร่างออกขึ้นมาอะไรก็อยากเห็นไหมก็ถาม
อืมอืม
แกก็พยักหน้าก็ไม่เห็นแล้วก็คอยต้องคอยหันไปถามว่าโอเคไหมไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมก็เข้าใจมากว่าว่าพี่ฉันเป็นคนรัก รักครอบครัวมาก รักมากจริงๆ
รักพี่รักน้อง
ใช่
อย่างก่อนหน้านี้อาโยเคยจะเดินทางไปหาเยชั้นบ่อยๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็แบบติดต่อกันตลอดน่ะ
คือป้าช่วยป้าป้าฉันค่ะเป็นช่วยคุณแม่เลี้ยงหวันมาก็เลยจะสนิทกันมาก
สนิทกันค่ะ เป็นคนเลี้ยงคนเนี้ย เป็นคนเลี้ยงย่ากับป้าเนี่ยเขาจะเลี้ยงคนนี้มา
คือ
แบบ
ที่พิที่พิพิธภัณฑ์ที่อยุธยา
เหมือนจะโตมา เอ่อใช่ค่ะก็คือบ้านที่ที่ที่เป็นบ้านของครอบครัวที่คุณพ่ออยู่ตั้งแต่เด็กอะค่ะ
ที่เกิด
อืม
ก็จะมีคุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณพ่อและพี่น้องก็คือหนึ่งในนั้นก็คือป้าชันเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อก็คือทุกทุกปิดเทอมตั้งแต่เด็กมันก็จะไปอยู่บ้านนั้นอะไรเงี้ยแล้วป้าก็จะช่วยคุณป้ากับคุณย่าเนี่ยก็จะ ช่วยเลี้ยงหวันมาก็เลยแบบ
อืม
เราก็เลยผูกพันแล้วก็คอยดูแลกันมาตลอดทุกครั้งก็คือแบบมันก็จะต้องไปรับป้า
ใช่
ที่อยุธยาแล้วก็ตีรถไปเยี่ยมพ่อที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปส่งแกเพราะแกก็จะห่วงบ้านแบบผู้ใหญ่
ใช่
ก็จะแกก็จะก็จะเป็นอย่างเงี้ย
พี่ขวัญเองกับคุณพ่อความผูกพันเป็นยังไงบ้างคะ
คือเอาจริงอะค่ะเอ่อมันก็จะมีช่วงที่หย่อนกับคุณพ่อไม่ค่อยได้เจอกัน บางช่วงเจอกันเยอะ บางช่วงเจอกันน้อยก็ว่าไปอะค่ะ แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกเลยว่าแบบเราสนิทกับย่า สนิทกับป้า สนิทกับแบบ หลานๆแบบบ้าน บ้านคุณพ่อทุก
ลุง
ที่โต
คนค่ะแบบสนิทกันมากๆโตมาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยผูกพันก็เลยแบบแล้วตอนที่หย่อนเป็นผู้จัดเงี้ยคุณพ่อก็มาเล่นให้ตลอดเลยแบบไม่ว่าหย่อนจะแบบ จะให้ทำอะไรคุณพ่อก็แบบจะพยายามแบบทำให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าบางทีคุณพ่อบอกโอ๊ยทำไมบทมันยากงี้แบบทำไมต้องเป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบอย่างแม่อายสะอื้นที่เหมือนแบบ พ่อต้องพ่อต้องเรียนภาษาเหนือนะทั้งทั้งที่เวอร์ชันก่อนๆเขาไม่ต้องพูดเหนืออะไรเงี้ยพ่อต้องเรียนภา
ต้องเรียนรำกลองสะบัดชัย
แล้วพ่อแบบต้องเรียนรำกลองสะบัดชัยพ่อต้องตาบอดด้วยพ่อต้องไอด้วยอย่างเงี้ยเขาก็แบบ พ่อต้องทำทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยเหรอเรื่องนี้พ่อหกสิบแล้วนะแบบอะไรเงี้ยบอกว่าก็นี่ไงเหมือนถึงต้องเป็นพ่อไงคือแบบแล้วจะเป็นใครอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็รู้เขาก็ทำให้แบบสุดพลังอะค่ะ ก็ตอนหลังจะได้ร่วมงานกันบ่อยมันถึงรู้สึกว่าแบบเขาก็แข็งแรงแล้วก็ดูแลสุขภาพยิ่งกว่าเราอีกเนาะจะคอยบอกทุกคนอะว่าแบบอันนี้กินไม่ได้อันนี้กินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คืออย่างเดียวของก็คือไม่เคยคิดเลยว่าแบบคือคิดว่าคุณพ่อจะอยู่กับเราแบบแปดสิบแปดสิบกว่าคือเก้าสิบเราก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเนาะแต่ว่า
ใช่
แปดสิบกว่าก็คือมาตรฐานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่คิดว่าคนที่แข็งแรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ก็ดีด้วยไม่สูบบุหรี่กินเหล้าจะแบบเออเจ็ดสิบกว่าซึ่งอายุเท่าคุณปู่นะคะตอนที่คุณปู่เสียเหมือนก็ทันก็อายุเท่านี้เหมือนกัน
จริงๆความผูกพันระหว่างเขาเป็นพ่อกับเป็นนักแสดงเราว่าเขาต่างกันไหมสำหรับที่ขวัญคิด
ต่างนิดนึงตรงที่ว่าสมมุติ ต่างนิดนึงเนาะ
ใช่
คือบางทีเรา บังคับแบบอ้อนเขาได้มากกว่าบางนักแสดงบางคนเราแบบเอ๊ะจะหาจะแบบเกรงใจหรือจะคุยกับเขายังไงแต่คุณพ่อเราแบบบางทีเราอ้อนเขาบางทีเราแบบนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเรารู้แบบว่าเขาจะจะทำยังไงที่แบบเขาจะแบบว่าอ่ะอ่ะเดี๋ยวแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หรือบางทีที่แบบ
เก่งจัง
พ่อเขาแบบ เหมือนกับบางทีเขาชอบแบบคุยกับเด็กรุ่นใหม่เพลินอ่ะเขาก็เป็นคนแบบคุยสนุกแล้วก็ทุกคนก็รักเขาอย่างเงี้ยบางทีโมแต่แบบ
คุยคุย
หกสูงอ่ะหกสูงให้ทุกคนดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาแข็งแรง มันก็จะเป็นคนที่แบบถ้าเราไม่ใช่ลูกเราอาจจะไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะกล้าทุกคนก็จะแบบพูดหน่อยเราจะถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะพ่อพอแล้วเดี๋ยวเป็นอะไรไปเราก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่เคยเป็นไรค่ะเราก็ ก็จะต่างกันแค่นิดหน่อยแต่ว่านอกนั้นคือคุณพ่อก็ทำงานมืออาชีพเราก็เราก็ขาดหนึ่งก็คือเราก็เป็นผู้จัดก็คือเขาก็จะบอกเราแบบเสมอว่าแบบ มืออาชีพเออหรือแม้กระทั่งแบบเราเวลามีลูกค้าติดต่ออะไรมาไปบอกพ่ออะไรเงี้ยพ่อจะถามทุกคำแรกก่อนเลยว่าแบบ ของเขาดีจริงหรือเปล่าอันเนี้ยสำคัญมากเลยนะถ้าของไม่ดีพ่อไม่สามารถนะเพราะว่าทุกคนแบบคนเชื่อพ่อเยอะอะไรเงี้ยคือเขาจะสอนเรื่องจรรยาบรรณพวกเนี้ยเยอะมากค่ะ
อืมอย่างคำสอนอ่ะอย่างคำสอนที่
ก็
ในวงการคุณพ่อได้ฝากอะไรไว้ให้เราไหมครับ
คือจริงๆอ่ะพ่อไม่ค่อยพ่อไม่ค่อยได้สอนแบบ ในวงการเยอะเพราะว่าอย่างคุณแม่เขาก็จะดูแลเราอย่างใกล้ชิดใช่ไหมคะแต่บางทีที่แบบมันต้องแบบ connect กับพ่ออย่างเงี้ยพ่อเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยอย่างที่แบบบางทีติดต่องานไปให้หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะเน้นเลยว่าแบบต้องลองใช้ก่อนนะมันต้องดีจริงๆเพราะว่าแบบถ้าเกิดคนเชื่อเราไปแล้วเราไม่อย่างเงี้ยเขาก็จะ เราต้องมีจรรยาบรรณพ่อเป็นศิลปินแห่งชาตินะพ่อแบบคือเขาจะเน้นพวกคุณธรรมพวกแบบความวินัยความ พวกเนี้ยเออความแบบ ให้เกียรติอาชีพความรักในแบบ เออรักในอาชีพพวกเนี้ยเยอะมากๆค่ะ
เวลาบทที่ที่เกี่ยวกับธรรมะอะถ้าคนเขียนบทเขียนมาผิดเนี่ยเขา
อ่า
จะแก้ไขหมดเลยว่าไม่
ก็คือแก้เลย
คือมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เหมือนนะแบบคุณพ่อช่วยเหมือนตรงนี้เยอะมากก็คือแบบมันจะเป็นเรื่องที่เขาเล่นเป็นเหมือนกับ
ใช่มันไม่ใช่
เหมือนเป็นผู้ทรงศีลอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เขาก็จะบอกเราเลยว่าแบบอันเนี้ยมันไม่ใช่พ่อพูดอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเราก็แบบเออแล้วแต่คุณพ่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เขาก็จะจะช่วยเราแบบหลายๆเรื่อง
พี่ขวัญรู้สึกไงตั้งแต่เกิดมาเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสรพงษ์ลูกแม่โยทัศนีเราไม่มีความกดดันไหมระหว่างอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาเข้าวงการบันเทิงด้วยครับ
คือเด็กๆมันก็คิดแค่ว่าเหมือนแบบเราต้องไม่ทำให้พ่อแม่แบบเสียชื่อเพราะว่าเวลาแบบเราทำอะไรดีหรือไม่ดีเขาก็จะไม่พูดชื่อเราค่ะเขาจะพูดว่าแบบ
อืมอืม
ลูกคนนี้แบบทำอย่างนี้ลูกคนนี้ ลูกคนนี้เกเรลูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดชื่อพ่อชื่อแม่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเราก็จะรู้นะ เรียกว่ารู้หน้าที่ดีกว่าไม่เรียกว่ากดดันเขาเพราะไม่รู้สึกว่าฝืน ไม่รู้สึกว่าฝืนที่จะต้องเป็นเด็กดีไม่รู้สึกว่าฝืนที่จะต้องแบบไม่โดดเรียนตั้งใจเรียนทำหน้าที่ของตัวเองเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่ทุกคนแบบไม่เคยมาบอกนะคะแต่ว่าทุกคนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าแบบเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเหมือนกันก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบยากกดดันใดๆเลยรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่แบบควรจะทำทุกคนก็ทำพ่อแม่ทุกคนทำเป็นปกติเราก็ทำเป็นปกติอืม
ถ้านอกเหนือจากเรื่องงานล่ะคะในฐานะในความภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็น
เอ่อโทษนะคะพี่ๆนักข่าวค่ะ
ลูกของพ่อคนนี้
ถ้าเกิดพอแล้วบอกค่ะพอแล้วเดี๋ยวจะต้อง
สุดท้ายสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่าครับสุดท้ายแล้วครับผม
รอรับหลีดแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้ว
ในความภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อคนนี้ล่ะ
คือก็แน่นอนนะคะว่าว่าแบบว่าภูมิใจมากๆค่ะจริงๆภูมิใจที่ได้เกิดมาแบบเป็นลูกคุณพ่อเป็นลูกคุณแม่ภูมิใจที่แบบคุณพ่อคุณแม่ก็คือได้ทำหน้าที่ของตัวเองทั้งในฐานะแบบ เอ่อในฐานะพ่อแม่เราในฐานะ เอ่อคนของประชาชนต่างๆแบบเป็นตัวอย่างให้เราได้อย่างดีเวลาทำงานกับพ่อกับแม่ค่ะเราจะรู้เลยว่าแบบเราได้ความตั้งใจมาจาก เอ่อแม่เราได้เรื่องนี้มาจากพ่อเราแบบคือเราจะรู้แล้วเราจะยิ่งภูมิใจอะค่ะ ก็จริงๆภูมิใจอยู่แล้วแล้วก็ดีใจที่แบบคุณพ่อเองก็แบบเหมือนแบบภูมิใจในตัวเราอย่างแบบเมื่อวานเงี้ยค่ะตอนคุณพ่อเสีย น้าบีก็มาพูดก่อนนะคะว่าแบบเออคุณพ่อภูมิใจในตัวหนมากรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้ว่าคือบางทีหนไม่ได้พูดกันบางทีแบบมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะมาพูดกันอะแต่ว่า เรารู้ว่าค่ะหนก็รู้ว่าพ่อภูมิใจพ่อหนพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดพ่อเองก็รู้ว่าแบบเราก็ภูมิใจที่เป็นตอนนี้ก็คือเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้รับงานมาพักนึงแล้ว
ใช่เพราะข้างหลัง พักหลังเขาจำบทไม่ค่อยได้แล้ว
ทำไมอะ
ก็คงด้วยความเจ็บป่วยของเขา
ก็เริ่มมีแบบสัญญาณของอาการที่แบบเพราะปกติเขาเป๊ะมา
มันเริ่มมีสัญญาณออกมา เขาก็จะจำบทไม่ได้
ก็คือในช่วงระหว่างที่โควิดระบาดใช่ไหมครับช่วงสองสองปีที่ผ่านมา
อืม
ช่วงช่วงที่ป่วยแรกๆเงี้ยค่ะ
ช่วงแรกที่ยังไม่ชัดเจนว่าป่วยเป็นอะไรอะค่ะ ที่พี่ขวัญบอกว่าอยู่ในกองอันนั้นคือกองของพี่ขวัญเลย
ช่วงนั้นเขายังไม่ป่วยเออยังไม่ป่วยนะคะ ไม่ยังไม่คืออาจจะ
เขาเป็นแต่มีฟอง
เออใช่ค่ะหมายถึงว่าแบบเขาอาจจะมีแบบเจออะไรในปอดอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน
ๆอะไรในใน
ยังไม่ได้
ตอนนั้นยังไม่ยังไม่รู้เป็นอะไร
มันก็เราก็นึกว่า
มันเป็นฟอง
ใช่
ๆ ในปอด แล้วก็ต้องไปเจาะ
อ๋อตอนแรกเริ่มจากฟองก่อน
ใช่ ตอนนั้นถ่ายแม่อายนะรู้สึก
คือ ก็ถ่ายละครอยู่ด้วยกันถ่ายแม่อายแต่ว่าก็คือรักษาตามปกติค่ะไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะมันจะใดๆอะไร
เป็น น่าจะสองสามปีมาแล้วป่ะคะ
ใช่แม่อายกี่ปี
ไม่อาย เพราะไม่อายก็หลายปีหลายปีแล้ว
ใช่ๆ นั่นน่ะเขาเริ่ม เริ่ม เอ่อ เนี่ยไปเจาะ
สามปีมั้งคะสาม
ถ่ายอยู่ก็
สามปี
เอ๊ะ ทำไมไปเจาะปอด ไปเจาะปอด แล้วก็กลับมาก็ถามว่า "ทำไมต้องเจาะปอดอะ?" เขาก็บอกมันมีฟองอะไร ก็เปิดแผลให้ดู มีฟองอะไรเงี้ย
เออเออใช่ใช่
ก็ ก็คิดว่าแบบมันไม่ใช่ไม่
ก็เหมือนกับเหมือนเหมือนกับว่าเอาเราไม่สบายเราก็ไป
เออ
ไปรักษาไม่ได้อะไรมากมายก็พ่อก็มาถ่ายปกติกลับมาก็
รักษาไปอ่า ตอนที่พ่อที่เป็นมะเร็ง
อย่าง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 สูญเสียนี่คือถือว่าเป็นขั้นที่สี่ไหมอะ
อะไรนะคะ
เรียกว่าเป็นขั้นที่สี่ไหมอะ
ถึงขั้นที่สี่หรือยัง
โรคมะเร็งอะครับ
คือเหมือนไม่ได้คุยกับคุณหมอชัดเจนว่าขั้นไหนอะค่ะแต่เพราะเรารู้เราไม่ได้คือไม่รู้นะเหมือนไม่ได้สนใจว่าขั้นไหนมันสนใจแต่ว่าแบบมันรู้ว่าพ่อต้อง อย่างเงี้ยคือเรารู้ว่าแบบพ่อเราแข็งแรงอะเออ
แล้วนี่ก็หัวใจก็แข็งแรงมากเลย
เราก็ ใช่ค่ะคืออย่างเมื่อวานที่อย่างที่บอกว่าแบบคุณหมอก็พูดว่าเพราะว่าหัวใจเขาแข็งแรงมากแม้กระทั่งความดันตกขนาดเนี้ยเขายังอยู่ได้แบบเหมือนเขาเขายังไม่ไม่เหมือนกับว่าจริงๆควรจะต้องไปก่อนเวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าอวัยวะบางอย่างมันล้มมันล้มเหลวไปแล้ว
ใช่ค่ะ
การทำงาน
อืม
มันก็มันก็ลามหมายถึงว่าแบบสมมติตรงนี้เป็นตรงนี้ติดเชื้อติดเชื้อเสร็จให้ยาให้ยาเสร็จเอาไตไตแบบมีปัญหาก็ต้องฟอกคือเหมือนมันเริ่ม
ทำงานหนัก
แต่หัวใจแข็งแรง
แต่ว่าโดยพื้นฐานเป็นคนที่แบบร่างกายแข็งแรงอวัยวะอื่นๆทุกอย่างที่อาจจะไม่ได้คือฟังก์ชันทุกอย่างแข็งแรงหมดเลย
ค่ะคุณขวัญที่เป็นมะเร็งก่อนหน้านี้อันนี้ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะรักษาหายแล้วลำไส้ใช่ไหมคะตอนนั้น
มาอ๋อจริงๆอะ
หรือนานมากแล้ว
จริงๆอะเอาเป็นว่าหม่อนนะไม่ได้ทราบอาการทุกช่วงนะคะแต่ว่า อย่างที่อย่างที่คุณพ่ออย่างตอนแรกที่หม่อนอยู่ก็คือทำงานด้วยกันอะพบพบพบจุดเหมือนกับฟองในปอดก็ไปรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางช่วงที่แบบมีอาการแทรกซ้อนน้ำท่วมปอดใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ภายใต้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเราพยายามแบบรักษาอย่างดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
หมายถึงหมายถึงมะเร็งลำไส้ก่อนหน้านี้อะค่ะนานมากแล้วที่หายแล้ว
จริงๆ
อันนั้นคือไม่เกี่ยว
จริงคือจริงๆอะค่ะมันตอบไม่ได้ชัดเจนค่ะว่าอันนี้หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้หาย กี่อันนี้ยังไม่หายหรือว่ามันกำเริบอีกเพราะสุดท้ายอะค่ะเหมือนร่างกายมันฟังก์ชันกันหมดเลยแต่ว่าส่วนของลำไส้เท่าที่ทราบณตอนที่ช่วงที่จะเสียก็คือ อาจจะไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวมากค่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นสาเหตุมากมายอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ตอบไม่ได้ชัดเจนว่า ด้วยอวัยวะมันสัมพันธ์กันหมดอะค่ะเราอาจจะตอบไม่ได้ชัดเจนว่ามันมีผลต่อเนื่องกันมาหรือมากน้อยหรืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ